สวัสดีปีใหม่ 2024 ครับ เพิ่งมาถึงอาบูดาบี เพราะว่าเครื่องบินเพิ่งลง หลังจากนั้นก็คนขับรถคุณราซูไปรับ ไปเมืองไทย 2 อาทิตย์ ถือว่าเป็น 2 อาทิตย์ที่ productive มาก ๆ ไปแล้วได้ทำธุระหลายอย่างทีเดียว ข้างนอกมันจะมืดหน่อยเพราะว่าเป็นเที่ยงคืนเลยเที่ยงคืนไปแล้วด้วยนะครับ ตอนนี้เฉียดตีหนึ่งแล้ว สวัสดีปีใหม่จากอาบูดาบีนะครับ ไปเมืองไทยก็ได้ไปอุดร ผ่านโคราช ไปจังหวัดต่างๆที่อยู่รอบๆกรุงเทพ ทีนี้เนื่องจากว่าไป2 อาทิตย์นี่รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่สามารถทำอะไรได้มากมายทีเดียว ในช่วงเวลา 4-5 ปีที่ผ่านมาโอกาสที่จะไปเมืองไทย 2 อาทิตย์แบบนี้น้อยมากนะครับ ตั้งแต่ไปอยู่ที่เปรูแล้ว ตอนนั้นก็ติดในเรื่องของสถานการณ์ เรื่องราวของโรคภัยไข้เจ็บในยุคก่อนๆนู้น แต่ตอนนี้สถานการณ์กลับมาดีแล้ว ขึ้นเครื่องบินเนี่ยยอมรับว่าคนเยอะมากๆเลย เมื่อกี้นั่งสายการบินหนึ่งเป็นสายการบินของอินเดียนะครับ ดีทีเดียว ต่อเครื่องที่มุมไบนั่งอยู่ที่ลาวชนิดหนึ่งแล้วก็ขึ้นเครื่องมา ปกติถ้าบินตรงนี่ 6 ชั่วโมงครึ่งอาบูดาบีกรุงเทพ แต่ในกรณีเราใช้สายการบินแบบนี้เราก็บินไปมุมไบ 4 ชั่วโมงครึ่ง จากนั้นไปอาบูดาบีมุมไบก็ประมาณ 3 ชั่วโมง ส่วนมุมไบกรุงเทพเนี่ยน่าจะเป็นประมาณ 4 ชั่วโมงครึ่งนะฮะนั่นก็เป็นเรื่องของการบินนะฮะทีนี้ในช่วงเวลา 2 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยได้ enjoy อาหารเจริญอาหารมากมายนะกลับมาก็คิดว่าจะต้องทำน้ำหนักให้น้อยลงนะเพราะว่ารู้สึก อุดมสมบูรณ์นะ ดูแล้วมันอาจจะมืดๆหน่อยนะแต่ว่า เอา เข้าจริงแล้วเนี่ย ก็ถือว่าสว่างกว่าที่ซอยอารีวันก่อนที่ผมเดิน เวลาประมาณนี้แหละวันก่อนเดินอ่ะ เกือบตีหนึ่ง แต่ที่นี่ ช่วงที่ไม่อยู่2 อาทิตย์นี่เจ้าของบ้านเขา ปรับปรุง มาทาสีให้ มาดูแล้ว สวยงาม ธงก็ผืนใหญ่ขึ้น ทุกอย่าง ดีทีเดียว เริ่มทำงานวันที่2 มกราคม ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ หลังจากหยุดแล้วก็ต้องทำงาน สำหรับ ท่านใดที่ติดตามผมนะครับ หากอยากจะมาเยี่ยมเยียนที่อาบูดาบียินดีต้อนรับเสมอครับสวัสดีปีใหม่ครับ